สวัสดีนะคะทุกคนเราเข้าป่าอีกนะคะเดี๋ยว สรัญญา โชว์ป่าเฉยๆนะคะทำวิดีโอ คลิปใส่สัก สิบห้านาทีนะคะ เห็ดได้ไม่ได้ไม่รู้นะคะเรามาเดินป่าด้วยกัน อากาศดีมากค่ะ <laughs> นู่นเลยนะคะ ขึ้นเขาลงห้วยนะคะ เมื่อกี้นี่ไลฟ์สดได้ไปหน่อยหนึ่งนะคะร้อนมากเลยค่ะ ต้องถอดเสื้อถอดผ้า เราเราจะไปด้านนู้นไหมคะ ด้านไหน ด้านนู้น แต่ด้านนู้นเราก็ยังไม่ได้ไปเนาะเราลงไปนู่นดีกว่า หน้าตาดูได้เลยนะคะ อย่าดูหน้าเลยเนาะ ดูวิวเอานะคะ ถือว่าเรา ถือว่าเรามาเดินป่า ป่าก็เดินไม่ง่ายเลยนะคะเนี่ย เจอเห็ดโอ้ยผลไม้แดงด้วยค่ะว้าว โอ้ยเยอะมาก นี่โอ้ย อันนี้ ผลไม้แดงนะคะ ชื่อ ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร ภาษาสวีเดน lingon นะคะ ยังไม่เก็บเขานะคะ lingon นะคะ lingon lingon เป็นผลไม้ป่าที่เกิดเองนะคะ คนไทยเราก็มาเก็บ ลูกดำนะคะพอ อันนี้นะคะลูกดำเสร็จแล้วก็จะลูกแดงนะคะ จะต่อด้วยลูกแดงรสชาติเขาก็ เปรี้ยวๆหวานๆฝาดๆนะคะ เฟื่อนๆฝาดๆส่วนตัว ส่วนตัวก็ กินแต่ใส่ อาหารเช้าแล้วก็เอาทำขนม คนสวีเดนส่วนใหญ่เขา จะใช้เยอะมากเลยค่ะ จะใช้ ใช้ในบ้านพักคนชรานะคะว้าว ดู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  ว้าวเดี๋ยวดูสิคะ เราลงไปกันเลย ที่นี่ก็อยู่ข้างนอก เมือง ที่สรัญญาอยู่ก็ประมาณ สัก น่าจะสักสามสิบกิโลเมตรได้นะคะ เดี๋ยวสรัญญาก็ไม่ได้ กด กิโลเมตรมานะคะเดี๋ยว ถึงบ้านแล้วจะจะไลค์คอมเมนต์ไว้ข้างล่างอีกทีหนึ่งนะคะ โอ้อยู่ไหนเนาะพ่อคุณแม่คุณ พ่อคุณแม่คุณสีเหลืองได้หน่อยนึงก็เงียบหายไปเลย ต้องเราต้องย้ายที่หรือเปล่า
อันนี้หรือเปล่าไม่ใช่
ไม่ใช่มั้งคะ จะมีอยู่กลุ่มเดียวหรือเปล่า โอ้ แต่เดี๋ยวเรากลับไปตรงนู้นแล้วเราก็เข้าไปตรงข้างล่าง วันนั้นเห็นคุณลุงเข้าไป หลังบ้านน่ะ วันนั้นเห็นคุณลุงเข้าไป เขารอให้คุณน้ากลับแล้วเขาก็เข้าไปกัน ป่าเดินไม่ง่ายนะคะ ป่าเดินยากมาก เรามากันหรือยังตรงนี้ยังเนาะ โอ้โห ถ้ามีไม่เยอะ
แต่
อืม
ไม่น่าจะใช่เห็ด
อืม
อืม
เสียงจรวด จรวด มีรอยด้วย รอยสัตว์หรือรอยพวกเรานี่แหละ อืม อ้าว ก็เราก็เดินมาอยู่เมื่อกี้นี้ <laughs> เห็ดสองดอกเมื่อกี้ เห็ดสองดอกนี้ก็ยัง ก็ยังชี้ไปอยู่เนาะ
เห็ดอันนี้เขากินใช่ไหมคะ
อืมเขาเรียกเห็ดปูนเนาะ
อืม
ก็ที่วันนั้นที่หนูได้ไปนั่นไง จำได้เปล่า คุณนายยังจำได้เลยว่า ลูลูได้ อืม หนูได้ ขอโทษค่ะ โอ้ย ไป โอ้ ไม่น่าเชื่อเลยเนาะว่าป่าแบบนี้จะไม่มี มันน่าเยอะมากนะเนี่ย เราก็นักสำรวจนะคะ ลงทุนลงแรงลงเวลามานะคะ เจอคนละนิดละหน่อย เดี๋ยวก็เป็นของเรา วันนั้นเราก็บ่นแบบนี้แหละเนาะ
ว้าย
<laughs> วันนั้นเราก็บ่นกันแบบนี้แหละ เราต้องเป็นกำลังใจให้ตัวเอง อุ้ยลื่นมากเลย ระวังนะคะ โอ้ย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 ใยแมงมุมเยอะมาก อือหือ ใยแมลงมุมเยอะมาก ถือว่ามาเที่ยวป่าก่อนกลับบ้าน <laughs> คุณนาคุ้มมากเลยนะเนี่ย สองหมื่นโคนหายไปอ่ะ
วะ ทำไมคะ
ก็ไม่ทำงานไง ไม่ทำงานเงินเดือนสองหมื่นหายไปเลย กับพริบตา ไม่มีเงินเข้าไงคะ ไม่ได้ทำงาน ก็ถือว่าคุ้มนะคะ มา โอเค ก็ถือว่าโอเค เพราะว่าหักภาษีแล้วคุณนาก็ยังได้เยอะอยู่อะ
เนาะ
ก็ ช่วยไม่ได้ ถ้าทำงานก็ไม่ได้เข้าป่า <laughs> แลกเอา มันเอาทุกอย่างพร้อมกันไม่ได้ เออ
ขึ้นขึ้นไป
มันเอาพร้อมกันทุกอย่าง วันนั้นคุณน้าก็จะกลับเหมือนกันนะ มันก็เจอเห็ด เนี่ยตรง ก้อนหินน่ะ แต่ไม่ใช่ตรงนี้นะ หมายถึง ที่คุณน้าเซิร์กเซิร์กอะ ร้อนมากเลย
ลองเปีย
อืม คือหนูมันเงียบกันดีแท้ <laughs> ว้าว อันนี้เห็ดกินไม่ได้นะคะ อันนี้เห็ดกินได้ค่ะ สานซบสวยมาก สานซบสวยมาก เห็ดกินได้ อุ้ย ไป แล้วเราเปลี่ยนสถานที่ดีกว่ามั้ง เงียบจัง เงียบ โชว์ป่านะคะ โอ้ย โอ้ย ร้อน ว้าวว้าวพอแดดออก มันก็ร้อน พอใกล้ถึงที่เนาะ เราก็เลิกท้อ นี่แหละเขาว่า <laughs> พอจะถึงเส้นชัย อุ้ย อันนั้นเหมือนมัตสึทาเกะ โอ้ว้าว ใช่หนูหรือเปล่า ไม่ใช่ อันนี้ก็เป็นเห็ด เบียนซบนะซานซบ เห็ด
แต่ไม่น่ากินเลย
เนาะ
มันโดน มันโดนดอก
แต่ โอ้ยมันกว้างมากเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุณน้าความรู้สึกว่า เหมือนมันจะอยู่ คุณน้าไม่มองเราแล้วตอนเนี้ย มองไปทาง มองไปข้างล่างนะ มันเดินดีอยู่นะ โอ้ เอ๊ะทำไม เห็นคนมาเดินกันจ้างทำไม เงียบปิด เดี๋ยว นาขอ นาขอเดินหน่อย พูดไม่พูดโอ้โห เห็ดอะไรก็ไม่รู้เยอะมาก เห็ด เห็ด ที่สรัญญาไม่นิยมเยอะกิน เดี๋ยวนะคะคุณน้าสงสัยอยู่ไม่เคยมาไง เรามาสองคนก็ยังเดินได้อยู่ หยุดก่อนไหมคะ หยุดพัก โอ้ยดู ดู เนาะสวยมากเลยเนี่ย ธรรมชาติ โอ้โห รากไม้ที่ตายแล้วนะคะ รากไม้ที่ตายแล้ว ที่นี่นัททู เรสวอ เขตนะคะเขต เขตสัตว์เขตสงวนป่าสงวน เดี๋ยวเราก็เจอนี่ไงเจอเอ่อ คันโยฮันบ้างแล้วนะคะ แต่มันแก่ขออภัย ขอโทษขออภัยเรามาสายไป ใจเย็นๆจ้ะเดี๋ยว อู้สวยสวยสวย ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวถือว่ามา ออกกำลังกาย ร้อนแล้วเห็นไหมคะ <laughs> ร้อนมาก อู้ ร้อนร้อนร้อนโอ้ยตรงนู้นก็ยังเยอะอยู่เลยไม่รู้ ที่โอ้โหน่าเดินมากเลยนะคะ <laughs> น่าเดินมาก ที่โล่งๆแบบนี้เดี๋ยวขอ ขอ ถอดผมออกมาหน่อย อืม ไม่ลูกไม่ไม่นู่นที่เดิมอยู่นู่นอุ้ยเราขึ้นมา เยอะแล้วเดี๋ยวไม่ต้องกลัวหรอก คุณนะ เดี๋ยว ครับ หัวฟูฟู หัวฟูฟู เดินเดินเดี๋ยวคุณน้าขอ ชมหน่อย เพราะว่า บางบางครั้งมันก็มีไง บางครั้งเห็ดมันก็ขึ้นแบบนี้ บางครั้งมันก็ขึ้นแบบนู้น <laughs> แบบนี้แบบนู้น แบบไหนแบบไหน คุณน้าเฉยๆมากเลยนะเนี่ย ไม่กลัวอะไรเลย มาป่านี้ แปลกใจ แปลกใจทำไมเราไม่กลัว ป่านี้เพราะอะไร <laughs> ถามตัวเอง เพราะอะไรเอ่ย สรัญญาไม่รู้ เดี๋ยวจะกลับแล้วนะคะ มันไม่มีเราก็กลับแหละ เดินมาค่อนข้างจะไกล เดี๋ยววันหน้า เดี๋ยวเราย้ายที่ใหม่ ความรู้สึกเหมือนมันจะเยอะอยู่นะ ความรู้สึกเหมือนมันจะเยอะอยู่ ทำไม มันเงียบ ที่นี่ลูเลียวสวีเดน โอ้ ลูเลียว อยู่ตานฟอลูเลียวนะคะ นี่มีรอย มีรอยคนเดินอยู่นะ นี่เริ่ม เริ่มนี่เริ่มเข้าป่าแบบนี้มันน่าจะ น่า เริ่มเข้าป่าแบบนี้ อุ้ยนี่ไง เจอแล้วค่ะ เจอแล้วนะคะ หนึ่งดอกเล็กๆ โอ้ย โอ้ย นี่เจอแล้วนะคะ นี่
ดำหรือเหลือง
เหลืองค่ะ นี่ เจอแล้วนะคะ ดอกเล็กๆ นู่นอีกนะคะ นู่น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  เดี๋ยวสรัญญา นี่นี่นี่ เจอแล้วนะคะ นี่นี่อุ้ย นี่ เห็นไหมคะ เห็นไหมเอ่ย นี่นะคะ ก็นึกอยู่นะคะว่ามันยังอ่อนอยู่นะคะ ก็เก็บไปนะคะ ไหนๆก็มาแล้ว <laughs> เจอค่ะ ก็คิดว่ามัน รู้ว่ามี อุ้ย นี่นี่นี่เยอะเลยค่ะ นี่นะคะ อู้ มัน มันยังอ่อนอยู่นะคะ นี่ เห็นไหมคะ อุ้ย ก็พอดีเลยสรัญญาว่าจะออกอยู่พอดี เจออยู่พอไม่ขายหน้าขายตานะคะ นิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ หลายคนเขาก็เก็บกันแหละ
อันนี้อร่อย ถ้าดอกแบบนี้ ที่บักเลย
ดอกตุมๆ
ตุ้มตุ้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเราอยู่หากันสักพักหนึ่งก่อน คุณน้าว่ามันน่าจะมีอยู่นะคะ เพราะว่ามันมีเรื่อยๆแหละ ถ้ามันมีน่ะ หรือว่าจะมีคนมาลุยก็ไม่รู้เนี่ย โดนต้นไม้ หัก
ดูใบ
โอเคนะคะ ก็ทำวิดีโอมาพอสมควรนะคะ สรัญญาก็ นี่โชว์หน่อยหนึ่ง <laughs> นี่โชว์นิดนึงนะคะ ดอกสวยงาม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ Hej då, tack för att ni tittade. Vi ska fortsätta söka. Hej då, vi ses nästa videoklipp.